สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะยินดีต้อนรับสุผู้สุคนเข้าสู่ช่องอรธิดาพาเพลินนะคะเนาะวันนี้วันจันทร์ทำงานคือเก่าเนาะคะเนาะคือเก่าคือเดิมอยู่ร้านยำแซ่บทะเลเถื่อนวันนี้สิพามาเบิงนะคะ กระปู ภาษาอังกฤษเรียกว่า crab นะคะ ภาษาลาวก็เรียกว่าอีกระปูนะคะ ภาษากลางเรียกว่า ปูม้าค่ะ ปูม้าสดนะคะเด้ออันสดบ่สดกระเบื้องค่ะ แข็งจนน้ำแข็งเกาะค่ะ แบบแรกเขาก็ต้องอัน แกะยางออกก่อนนะคะเด้อ ทักทายสุขุสุคนค่ะวันนี้วันจันทร์นะคะ วันทำงานของ หลายๆคนนะคะที่ทำงานรับราชการก็ดี แต่ว่าสำหรับชาวไร่ชาวนาหรือว่าอาชีพอิสระแบบเฮาก็ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ คือเฮ็ดก็ได้กินบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินค่ะ แต่ตราบใดที่ยังกินอยู่ก็ฮีบเฮ็ดแล้วค่ะ ตราบใดที่ยังกินยังใช้อยู่ก็อย่าหยุดทำงานนะคะ สันดอกว่าสันดอกว่าพอแกะแล้วมันก็จะเป็นจังซี่ค่ะ แง่ปุ่นนะ มันปู อุ้ยแซ่บขนาด น้องจ้าปุ่นนะ เราจะเอามายำนะคะ แต่ก่อนยำเราก็ทำความสะอาด ล้างน้ำโซดา แล้วก็น็อกน้ำแข็ง รับรองว่าเนื้อจะนุ่มเด้ง กัดเข้าไปนี่แบบ มันจะเหมือนวุ้นแตกในปากเลยนะ <laughs> ฟังดูเสียวๆนะ ดูแตกในปาก เอาละค่ะมื้อนี้อัน ค่ะบ่ทันได้มีเพลงมามาสู่ฟังคือเก่าเด้อค่ะ เด้อมาแกะปูทำงาน นะคะเนาะ ทำงานซุมื้อ แต่ว่า หยุดอาทิตย์ละมื้อค่ะ พักผ่อนนะคะเนาะบ่พักบ่ได้เพราะร่างกายมันก็ ก็คือเครื่องจักรเครื่องยนต์นะคะเนาะเฮ็ด เฮ็ดก็ต้องพัก พักแล้วมีแฮงชาร์จพลังแล้วก็มาเฮ็ดต่อสินะคะเนาะ ผิวดำดำมาอยู่บ้านนอกค่ะ ทั้งอ้วนทั้งดำครบสูตรนะคะเนาะ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ มีความสุขขอให้สุขภาพแข็งแรงก็พอ อัน พี่น้องจ๋าผู้ใดไปดำนาบ่ทันแล้วก็ดีก็สู้ต่อไปเด้อค่ะเด้อ อันสิให้ไปดำซอยคงสิเป็นไปบ่ได้หรอกค่ะ เพราะว่า เบื่อแล้วกับความเหน็ดเหนื่อยของการ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะเนาะบ่ให้กินก็ซ่าหรอกค่ะข้อยสิซื้อกินดอก <laughs> มื้อนี้ตาบวมๆค่ะ เพราะว่า เมื่อคืนนี้แพ้ยา กินยา อ่า กินยาแก้อักเสบกล้ามเนื้ออักเสบก็เลยเฮ็ดให้ตาบวมนะคะสงสัยสิแพ้ยาเนาะค่ะเนาะตาก็เลยตุยๆบ่ได้ให้เด้อค่ะเด้อ บ่ได้ให้นะคะบ่ได้ให้นะคะ <laughs> มาทักทายซื่อๆคิดฮอดค่ะ ขอติดไว้ก่อนเลยค่ะเด้อวันหยุดจังสิร้องเพลงแบบเมดเล่สู่อัน เอฟ ซี สู่ฟังเลยค่ะเด้อเพลงที่ขอมาหาจดไว้สู่เพลงเลยค่ะบ่ได้ข้ามนะคะ สัญญาว่าสิร้องให้ฟังนะคะ อันมื้อนี้ก็ขออนุญาตเก็บปูค่ะคุณเนาะ อ๋อปูไหม ตัวใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งไข่ทั้งมันพุ่นนะ ยำก็จะแซ่บนะคะเนาะ ให้จกตา กามมันก็มีค่ะ กามมันก็ต้อง กัด แตกใส่ปากนะคะ ต่อไปจะเป็นการน็อกน้ำแข็งนะคะ คลิปนี้บ่มีอย่างหลายค่ะ คิดฮอดย่านเพิ่นลืมหน้าลืมตาเนาะค่ะเนาะอ่าฝากในเด้อค่ะผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ สิได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะคะร้องเพลงให้ฟังแน่นอนสัญญาค่ะ วันหยุดดิสัญญาสิร้องเพลงให้ฟังแน่นอนค่ะบ่ลืมนะคะเนาะขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ เอฟ ซี ที่ให้การติดตามให้การคอมเมนต์นะคะเนาะเขามาเบิงเขามาแยงในเด้อเอ้ยอ้ายอันพี่น้องก็ได้เพื่อนๆนะคะ น้องๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะคะที่อยู่ใน Facebook and thank you for everyone to come to look at my video clip. Thank you so much, my friend or, or, or many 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 country. Example, my friend from Oman, I have two friends, very best friend, and my friend from uh, Australia and from England. Thank you very much to come to join to to look to look at my video clip. Thank you so much. คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะว่าหลายภาษา <laughs> สับสนสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ